กรองข่าวค่ะ
ครับเราไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมนะฮะอย่าลืมคุณผู้ชมฮะวันอาทิตย์ที่
สิบ กันยายนนี้ค่ะ
พี่น้องที่ระยอง
เขตสามนะคะ
อ่านะฮะนี่
พื้นที่แกลงเขาชะเมา
ครับนะฮะพี่ต่อเฉลิมชัยศรีอ่อน ควงคู่กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำโพลอำเภอเขาชะเมาหาเสียงให้หมอบัญญัติเบอร์สองของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะอ่ะไปฟังบรรยากาศซุ้มเสียงของการหาเสียงหน่อยฮะ
เราเนี่ยอยู่ในภาคการเกษตร ถ้าเรามีน้ำอุดมสมบูรณ์ มีน้ำไม่ขาด เชื่อเลยครับ พวกเราไม่มีไม่มีจนหรอกครับนะแล้วมันจะเป็นการ เป็นการทำมาหากินระยะยาว ทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจากผู้แทนของท่าน เกิดจากสสธารา เกิดจากหมอบัญญัตินะครับ แล้วก็คุณสาธิต ในการประสานงานทั้งหมดนะครับ และผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับคำสั่งของทุกคนมาดำเนินการ ก็ผมมั่นใจว่าท่านถ้าท่านนายก ท่านนายกฮะผมมั่นใจว่าใช้ระยะเวลาประมาณสามถึงสี่เดือนแค่นั้นเองในการดำเนินการตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าจากวันนั้นจากวันที่ไปคุยกันนะครับ
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่ค่ะ โค้งสุดท้าย
ก็ก็ก็ได้ได้เห็นบรรยากาศของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะสมัครสมานสามัคคีกัน
พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะฮะคุณอภิสิทธิ์กับคุณเฉลิมชัยก็จะไปปราศัยที่ตลาดนัดเจจี บ้านหนองกันเกลานะฮะอ่ะ วันอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมนะฮะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่านอนหลับทับสิบนะฮะ
สองพรรคเท่านั้นนะคะประชาธิปัตย์แล้วก็ก้าวไกลค่ะ
ใช่ฮะ ก้าวไกลเบอร์
ก้าวไกลเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์สองค่ะ
ประชาธิปัตย์ แล้วน้องมิวเหรอฮะเบอร์อะไรฮะ
ไม่มีสักเบอร์ค่ะค่ะ
เหรอฮะ อ่า
รอลุ้นผลกันได้นะคะ ก็กดติดหน้าจอเนชั่นวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของเนชั่นกรองข่าว
ครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้สี่โมงเย็นวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ